สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ มาทำอะไรครับ
มา
ดูอะไร ดูต้นคริสต์มาส
ดูต้นคริสต์มาส
อ๋อ ที่ฟิวเจอร์เขามี
แล้วนู้นน่ะ ไม่เอาอันตราย
จัดไฟต้นคริสต์มาสสวยมากเลย ไปดูกันไป
วันนี้ก่อนบอกก่อนวันนี้ยังไงสวัสดีครับวันนี้ ช่อง Family Gamer นะครับเรามา ดูไฟกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
เออลูก
ก็
กลัว
วันนี้วันที่ 16 ธันวานะเรามาดูก่อน
แมสมันอันเนี้ย
ครึ่งเดือนนะก่อนปีใหม่เซิร์ฟไว้ก่อนนะครับเรากำลังพาไปดูต้นคริสต์มาสนะคือแบบ
เนี่ยมัน
เราก็อินกับเขาไปทุกเทศกาลแหละ เดี๋ยวเราจะ โอเค
สวยไหมต้นคริสต์มาสสวยไหม
สวย
สวยใช่ไหมลูก
ดู
ต้นคริสต์มาสครับ
สูงกว่าเซียด้วย
มี
เชียร์อยู่ตรง
snowman นะ
โอ้
ไม่รู้ เชียร์อยู่ตรงไหน
บรรยายไปได้เลยสองแม่ลูกเขา
ไหนมีอะไรมั่ง
ดูอะไร
มา ว้าว ต้นคริสต์มาสสูงมากเลย <laughs> ลูกก็สนุก
ลูกดีใจอะไรเมื่อกี้เต้นอะไร
เป็นท่าอะไรเลย
แอบเห็นอยู่นะอะไรอ่ะไหนชี้
คือ
บอกดิ
เต้นอะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ
เต้นอะไรก็ไม่
เต้นอะไรก็ไม่รู้
เต้นอะไรก็ไม่รู้ เต้นให้ดูใหม่บรรยายที่ไหนอะไรคืออะไร
เป็นท่าแปลกๆ
เป็นท่าแปลก
ท่าแปลกๆ
แปลกกันเลย
ไม่สายอะไร
โอ้ มีดาวด้วยดาวดวงใหญ่นะดาว
ใช่เห็นตั้งนานเลย เหมือนเขาติดป้ายหมดเลยนะว่า ระวังไฟช็อต
ระวังกระแส
ไหนเนี่ยไหนลองไฟช็อตพาไปดู
ระวังกระแส
ที่ไหนที่กล่องของขวัญนี่แหละที่เป็นรูปกล่องของขวัญมีไฟเนี่ยนะ
ใช่
ที่บอกระวังไฟช็อตเหรอไม่เห็นมีป้ายเลยอ่ะ
นี่ นี่นี่
โอ้สวยนะอันนี้
นี่ระวังกระแสไฟ
อ๋อระวังแค่บอกระวังกระแสไฟแต่เข้าไปได้นี่ เราเข้าไปดูดีกว่า
เป็นมุมถ่ายรูป
เสี่ยงกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ได้มีอะไรเลย
แม่
กระแส
ไม่
เข้าไป
ไฟคืออะไรอ่ะแม่
ได้มีอะไรเลย
ว้าว
กระแสไฟคืออะไรอ่ะแม่
นี่
เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆ
มันคือ เป็นมุมถ่ายรูปนะ
กระแสไฟ
ตรงนี้
ลูกเถอะแม่เดี๋ยวนะ
โอ้ มัน อย่างกับ เถาวัลย์อะ หลุดออกมานี่มันอะไรเนี่ย
เขาว่า
เฮ้ย
เราระวังนี่เลย
โดนอะไรโดนอะไรเข้าไป
ไม่เป็นไรเชื่อ
ไปเดินเดินต่อ
ไปต่อเลยพาไปดูอะไร
แม่
พาไปดูอะไร
ต่อ แม่บอกไม่ใช่ลูก ไม่เป็นไรอ่ะ ทำไมเลยอันนี้พาไปดูอะไรต่อ
นี่อุโมงค์
อันนี้จะเป็นอุโมงค์ไฟนะอันนี้สวยนะ จริงถ้าทำยาวกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้แต่เขาอาจจะเปลือง นิดนึง
นี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกัน สวยมาก
มุมถ่ายรูป แต่
เรากำลังเข้ามานะอุโมงค์ไฟนะครับ
กลัวมันสาดใส่อะ
ก็เอาหลบ โอ้นี่ก็สวย นี่อะไร
กลัวมันสาดใส่อะ
มีน้ำพุไฟด้วย นี่หันมานี่สวยสวยมากนะอันนี้
โอ้น้ำพุสวยมากเลย มันไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่สเปลนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ทำไม
ยังไงถ้าเกิดว่า ไม่รู้จะไปไหนหรือว่าเข้ากรุงเทพคนเยอะเราก็มาที่นี่กันได้นะครับ เอาลูกมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหม
ไปดูตรงนู่นนะ
วันนี้ ไปได้ไปดูตรงนู้นได้ ไปจบตรงนู้นได้เดี๋ยวพ่อถ่ายนี้ไปลูกก็บรรยายไปได้นะ
มันไม่ต้องบรรยายเรื่องน้ำพุเราเป็นไงน้ำพุ
โอ้โห น้ำพุ
น้ำพุมีไฟ
บอกเลยมีเสียว
มีเสียวเสียวอะไรไม่เสียว
อันนี้เป็นน้ำพุเต้นระบำนะ
หนึ่งที่มีเสียว
สวยดี
น้ำพุสวยเนาะ
หนึ่งที่มีเสียว ไอ้นี่อะไร มันตก เฮ้ยรูปร่างพีระมิดเลยอะ พีระมิด
ไหนพาเข้าทางนี้เลยเหรอหรือมาดูอะไรอันนี้ดูอะไรนี่
พีระมิด
พีระมิด
ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคริสต์มาสเลยนะอันนี้
เดี๋ยวเหล็กพีระมิด
นี่ไม่เกี่ยวอะไรคริสต์มาสเลย
จะ ทำได้จะไปตรงนู้น
ได้ตรงนั้นเดินได้เปล่า ตรงนั้นเดินได้ไหม
ไม่ใช่แล้วก็จะ
หรือว่าจะเข้าไปดูข้างใน
เข้าไปอยู่ข้างในก่อน
โอเค
ข้าง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
ในถอดข้างในใส่แมสได้ไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้
เราปลดล็อกแล้ว
นี่
ตอนนี้เขาผ่อนผันนะเรื่องการใส่แมสอันนี้เดี๋ยวเราเข้ามา ดูข้างในกัน
กล้องเสียงกล้อง
ครับ โอ้ดูพ
หนาว
ี่ยามน่ารักมากขออนุญาต
เอาเหรอ
หนาว
ถ่ายนะครับ <laughs> พี่ยามน่ารักมาก
ใส่แมสเยอะกว่า
อันนี้เราเข้ามาในฟิวเจอร์แล้วผม
ถอดแมส
เย็นสบายเลยเมื่อกี้ ก็ คริสต์มาสแบบบ้านเรานะ
ใส่แมสเยอะกว่า
เหงื่อแตกนิดนึง ครับ
อะไรอ่ะ เกี่ยว
อันนี้มีซุ้มของ
กินมาเลย
Line Friend
ปุยมุย
โอ้ดูบราวน์ดิบราวน์ รู้สึกจะเป็นด้านหลังของบราวน์ป่ะ ใช่ <laughs> ถ่ายตูดบราวน์
ห้ามจับ
ไปข้างหน้า อะไรลูกอันนี้คืออะไร
นี่ห้ามจับ
นี่ไปถ่ายตูดนี่ถ่ายตูดบราวน์นะ
ห้ามจับ
เดี๋ยวพ่อต้องถอยแล้ว
ใหญ่มาก
ราวตัวใหญ่มาก ดูนี่ต้องถ่ายขนาดเนี้ย
นั่งถอยก่อน
ลูกไปได้นะ
ถอย
ตัวใหญ่กว่าลูกเท่าไหร่ไปดูดิ
อ่ะถอยเสร็จแล้ว
ตัวใหญ่กว่าแม่
คือ ไม่รู้ว่า
ห้ามจับ
พิธีกรเราจะถอยทำไมนี่ครับลองเทียบตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ให้ดูว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่า
มาก ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ใหญ่เปล่า โอ้โหใหญ่มาก
ห้ามจับ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อันนี้คือตัวอะไร
หมี
หมีชื่ออะไร
ไม่รู้
บาวไงที่อยู่ในไลน์อ่ะแอปไลน์อ่ะ
ที่เอาไว้ส่งสติ๊กเกอร์
มันเกี่ยวกับคริสต์มาสไหมเนี่ย
ก็
เดี๋ยวไปตรงนู้น
ไปไหน ไปไหนพาไปไหน ได้อ่ะพาไป
ให้แม่พูดก่อน
พาไปไหนอะลูก
ฉีดยา
โอ้โหเข็มฉีดยา
อันนี้เป็นซุ้มของอันนี้สถาบันเสริมความงามก็ต้องมี เข็มฉีดยาหน่อยเขาก็ประดับ นะ ถ่ายไปแล้วรูปหงส์
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ซื้อมันลอยได้ยังไง
อยากโดนฉีดยาไหมล่ะ
โอเค
หมดแล้วมั้ง ฮะหมดแล้วมั้ง
ยัง
จะปิด
มีตรงนู้น
ไปปิดหน้าตรงนู้นนะไปปิดตรงนู้น
ก็จะ ตัด ไปดูตรงนู้นก่อนแล้วค่อยตัดไปตรงนู้นเลย แล้วก็ไปปิดคลิปกันตรงนู้น
เพราะเราพาไปดูไปแล้วรอบนึง คิดว่า ครั้งหนึ่งตรงนี้เหมือนหิมะตกเลย
แต่รู้ว่าตรงนี้ไม่ค่อยสวยไม่ชอบตรง
แต่พ่อชอบมากเลยที่รปภ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะ ไปเดินถามดีกว่าว่า
ที่ต่อไป
เขาปีใหม่เนี่ยเขาอยากได้ของขวัญปีใหม่อะไรกัน
เอา
อุ้ยนั่น
เกียร์13
ตรงนี้ก็มีประดับ
สวย
สวยดีนะครับตรงนี้เป็นจุดจอดรถจุดหนึ่งของฟิวเจอร์นะเดี๋ยวเราปิดหน้าตรงนี้ดีกว่าตรงนี้
โว้
เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมตรงนี้
อ่ะ
ฉากนี้เลย
นี่ตรงเสื้อเอ้ยมีไมค์ครับด้วย ไมค์ครับ
โอเค ก็จะถ่ายเฉียงๆอย่างนี้ ยังไงวันนี้
สนุกไหม
ส
สนุกครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้แถวรังสิตนะ แวะมาได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
เดี๋ยวเอาให้ดู
แล้วแม่แล้ววันที่ช่วงปีใหม่อะที่หยุดเนี่ย
อ๋อใช่
เขามีงานใช่ไหมที่นี่
มีคอนเสิร์ต มีคอนเสิร์ตนะคะ อย่าลืมมาดูมีหลายศิลปินมากมามากเลยใช่เห็นป้ายมี
เออเมื่อกี้เห็นวงเคลียร์วงเคลียร์ มาวันที่เขาดาวน์ว่าวันเขาดาวน์
ใช่วันที่ 31 ธันวาคม
เออ เออ
มาเขาดาวน์ของวงเคลียร์นะ
วาทีทาเททาวาโค
มาดูคอนเสิร์ตกันสนุกสนุก
โอเค ถ้าใครอยู่แถวแถวรังสิตก็มาเที่ยวกันได้นะครับยังไง วันนี้ช่อง Family Gamer ลาไปก่อนแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค สวัสดีครับ